จิ๋มสิรินาถวงมาครับ เจ็ดพันสี่ร้อย บาทนะครับ คลิปถัดไปครับ คนคนนี้ตั้งกล้องถ่ายตัวเองในขณะที่ตัวเองแต่งตัวแล้วก็ร้องเพลงไปด้วย เอ่อพวกเรางงว่าคือบางทีดูเฉยๆแล้วมีความรู้สึกว่าหน้าที่ร้องเพลงรักแร้ดูแลไม่ได้หรือเปล่า
โอ้ยเดี๋ยว ไม่ได้หมายไม่ได้รักแท้ดูแลไม่ได้
เพราะว่าคนนี้มีการทารักแร้ด้วยครับ
อ๋อ
เป็นรักแร้
แร้ดูแลไม่ได้ แต่เขาไม่ได้ร้องเพลงนั้นฮะลองไปดูนะฮะว่าเขาแต่งตัวไปด้วย แต่งตัวจริงๆนะฮะแล้วร้องเพลงไปด้วยตั้งกล้องให้ตัวเอง
นึกว่าผู้หญิง
เออ
จันดี
นี่ครับ เหมือนเหมือนคุณดีนะฮะ
จะซ้อมจะออกร้องจะร้องเพลงไปแลกเงินเอาสักหนึ่งหมื่นบาทอย่างเงี้ยโอ้ยากไป เพลง ใจมาฟังเลยครับ จะแต่งตัวไปด้วยไปทำงานไม่ทัน เสียงของคำว่ารักเธอคงไม่เข้าใจ
หน้าไม่น่าทาครีม
อย่างไรเธอ คงไม่รู้
ทาครีมทาครีม
หน้าตาดูไม่น่าต้องทาครีม
วันที่เธอปล่อยมือใจฉันเองแทบบ้า ร้องเรียกเธอจนน้ำตาไม่เหลือสักหยด อย่าทิ้งฉันไปได้ไหมอย่าทำอย่างนี้ ได้โปรด ถ้าผมได้เข้ารอบไปนะฮะอย่าลืมนะฮะกรรมการทุกคนเตรียมตัวไว้ให้ดีเจอกันครับ
โทษนะฮะที่ที่คุณวิทยวัฒน์คัดมาเนี่ยคัดมาเพราะว่าความสามารถหรือคัดมาเพราะโดนข่มขู่ครับผม
เห็นหน้าตาก็เหมือนตูนบอดี้สแลมไว้หนวดนิดหน่อยเท่านั้นเอง
จริงเหรอคะ
นะฮะ
นี่ถ้าโทรทัศน์โทรทัศน์มีกลิ่นได้นะออกมาแล้วนะฮะเนี่ย
ขอเชิญพบกับคุณอนันต์ชัยชัยโยครับเชิญครับ
น้องน้องน้องฮะอยากให้ทุกคนในสตูนะฮะอย่าส่งเสียงกรี๊ดดังมากเพราะว่า
รบกวนสมาธิ
ไม่เผื่อผู้คุมเขามายืนแถวนี้เดี๋ยวเขารู้
ไม่ใช่นักโทษ ไม่ใช่นักโทษให้เขาแนะนำเลยคุณนันทำอะไรคะตอนนี้
ตอนนี้ผมทำงานอยู่บริษัท Magic World ครับผม
Magic World
เกี่ยวกับอะไรคะ
เกี่ยวกับเครื่องเล่นของเด็กฮะ
เครื่องเล่นของเด็ก
คุณทำเกี่ยวกับเครื่องเล่นเด็ก
จริงเหรอ
เครื่องเด็กเล่นหรือ
หน้าตาดูขายปืนมากเลยนะ
ปืนฉีดน้ำปืนฉีดน้ำเด็ก
ปืนเด็กเล่น
จริงๆ
เกี่ยวกับพวก
แล้วทำงานเกี่ยวกับเครื่องเล่นเด็กนี้เคยจับเด็กเป็นตัวประกันไหมคะ
สองครั้งครับ
ไม่ใช่
ไม่ไม่ครับไม่ไม่เคยไม่เคย
เห็นบอกว่าเรียนแนวแนวเขานะเป็นเด็กช่างมาก่อน
เฮ้ยดูไม่ออกเลย
หน้าหวานอย่างนี้ไม่ใช่เด็กช่างเลยครับ
เขาเรียนบัญชีหรือไง
ครับเรียนบัญชีครับ
ปกติเนาะเฮ้ย
เดี๋ยว
เนี่ยน่ากลัวมากเดี๋ยวนี้นะ สักไว้หนวดระเบิดหู ทุกคนเลยอ่ะ
เป็นผู้ชายหมดเลย
เป็นฝ่ายลับซะด้วย
ต้องถามคุณแจ๊คแล้วครับคุณแจ๊คเป็นฝ่ายรับหรือฝ่ายลุกครับผม
ระเบิดหู
ฝ่ายรับหรือฝ่ายลุก
ครับ
แต่ถ้าคุณอยู่กับผมเนี่ยไม่รู้แหละใครแรงน้อยก็เป็นเมียแหละ
ได้ส่งคลิปแบบนั้นมาแล้วก็เป็นที่ถูกถูกใจเลือกมาวันนี้
ครับผม
คุณหน้าอย่างคุณเนี่ยคุณจะสภาพอย่างคุณอะ
ครับผม
ซากอย่างคุณฮะ
คุณให้เกียรติผู้เข้าแข่งขันด้วย
ผมว่าเขาเหมือนใคร
เออมันบทขยี้เกินไปอ่าสารรูปอย่างเราที่จะร้องเพลง
นี่ขยี้ยิ่งกว่านั้นอีกนะ
ล้อเล่นล้อเล่น
ล้อเล่น
ครับ
คุณนันจะร้องเพลงอะไรให้เราฟังคะวันนี้
เอาเพลงแบบ
เอาเอาเป็นว่าแล้วแล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่ก็แล้วกันจัดมาแล้วกัน
อ๋อ
กับกับนักดนตรี
เซอร์ไพรส์เลย
เซอร์ไพรส์เลย
ก็แล้วกันเชิญ
จริงเหรอ
เซอร์ไพรส์เลย
แนวร็อกแน่ๆเดานะแนวร็อกวัยรุ่นแบบว่า
คุณนันจะร้องเพลงอะไรให้เราฟังคะวันนี้
เอาเพลงแบบ
เอาเอาเป็นว่าแล้วแล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่ก็แล้วกันจัดมาแล้วกัน
อ๋อ
กับกับนักดนตรี
เซอร์ไพรส์เลย
เซอร์ไพรส์เลย
ก็แล้วกันเชิญ
จริงเหรอ
เซอร์ไพรส์เลย
แนวร็อกแน่ๆเดานะแนวร็อกวัยรุ่นแบบว่า ร็อกอะ
ปวดใจดังไฟสุมสูเธอลงอกฉัน เมื่อเธอมาตัดสัมพันธ์เอาเมื่อสายไป ใครไหนจะทันตั้งตัวยังหัวใจ หลอกให้หลงงมงาย ใจสุดแสนดาว อยู่ดีพูดมาดื้อๆว่ามีเจ้าของ ฉันพูดได้อย่างช้ำชอกไม่ติดสักคำก่อนจะรักทำไมไม่บอกเล่าเท้าความ หลอกให้หลงเดินตาม รวมตัวเธอลำใจ จริงๆเธอนั้นละเธอรู้เต็มอก ใหญ่จึงมาเพ้อพบโกหกหน้าตา ใจหนึ่งก็รัก จำจิตฝังใจ ใจหนึ่ง ก็แสนจะแค้นเธอ ใจหนึ่ง ก็แสนจะแค้นเธอ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีครับ
พี่แอด พี่แอดหรือเปล่า
มาเองครับวันนี้
พี่แอด
พี่แอดพี่แอดนิ้วเกินนะครับ
ผิดก็ขออภัย ผมก็ลงใหม่นะ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ถูกใจถูกใจ
และเห็นท่าเขานะคุณนะคุณเป็นคนร้องเพลงแล้วท่าคุณอ่ะกวนมากๆมากอยากรู้ว่าเวลาไปเที่ยวแล้วถ้าเพลงเร็วๆมาคุณเต้นยังไงอ่ะ
สามชั่วโมงฮะ
ขอเพลงเร็วหน่อยได้ไหม
ขอดูลีลาหน่อย
ทำท่า
คุณเต้นยังไงอ่ะขอดูท่าหน่อย
ทำไมเป็นไรอ่ะ
เด็กช่างเด็กช่าง
ไม่กล้าเต้น
อะไรนะ
ไม่กล้าครับ
ไม่กล้าเต้นโอ้โหนี่ขนาดไม่กล้ามึงเต้นจะเต็มสตูแล้วเนี่ย
เต้นคนเดียวอาจจะไม่สนุกถ้ามีสาวต่างถิ่นมา
มา
ลองดูลองดู
เอามาเพลงมา
เดี๋ยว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 
อะไร
มันยังไม่แมทเขาใส่เกงนี้เราใส่ด้วยทำไง
ใส่ไงอ่ะ
ผูกเอวไม่เอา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 ผูกเอว
เอ๊ะมา
เดี๋ยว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 อ่า ไอ้ทิศ ไอ้ทิศ
สุดยอด
ทำไมช่วงเต้นกับผู้หญิงเนี่ยขยี้เอวหนักจังวะ
น้องงงน้องงงไอ้ท่าเนี้ยคืออะไร
อะไรนะ
ความหมายมันคืออะไร
อ๋อความหมายใช่ไหม
ใช่น้องงง
วัยรุ่นเขารู้กัน
ว่า
ถ้าคืนนี้น้องได้ควงกับพี่ พี่จะ
หายใจไม่ออกโอ้
คือแบบว่า แบบว่าคอสตูมไม่ให้เกียรติแขกรับเชิญเลยอ่ะ ยับเลยอ่ะยับ
โอ้โห
มาตบมือให้จิ๊บด้วยครับ
ยับเลย
โกหกหน้าตายนะฮะของคุณเท่อุเทนนะครับฟังกูว่านิดนึงว่ารู้สึกยังไงกับ บุคลิกภาพของเขาอะไรต่ออะไรแล้วก็ร้องเพลงออกมาเป็นอย่างนี้ฮะ
คุณนันเป็นคนที่มีความสุขให้กับตนเองแล้วก็ค้นเจอและสามารถที่จะปรับตัวเองนะให้เข้ากันกับการการนำเสนอซึ่งเชื่อได้ว่าวันนี้คงจะตั้งโจทย์กันมานะคะซึ่งเป็นโจทย์ที่หักมุกมากไม่ว่าจะเป็นการที่ดนตรีจะขึ้นมาในแนวร็อกซึ่งมันเป็นลุคของคุณไงซึ่งทำให้คนเชื่อว่าอ๋ออย่างนี้มาเดี๋ยวต้องร็อกแน่เลยแต่สุดท้ายแล้วมันมันพลิกกลับมาซึ่งคุณจะต้องมีการปรับอารมณ์ในการนำเสนอในหลายๆ หลาย ๆ อารมณ์มากมาย ซึ่งตรงเนี้ยคนเก่งเท่านั้นที่จะสามารถทำตรงนี้ได้ค่ะ
นี่คนเก่งเท่านั้นนะ
เอ่อผมขอขอเสริมนิดเดียวได้ไหมฮะ
ได้ครับ
คือหลายๆคนอาจเห็นคุณนันแบบนี้เห็น look แบบ bad boy อย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วเขามีมุมที่ดีมากซึ่งผมเคยไปเจอเขามา
เหรอคะ
เห็นอย่างเงี้ยเขาเข้าวัดนะฮะ
เอาเลย
ทำบุญสุนทานนะฮะ
ไปทำบุญเหรอฮะ
วัดถ้ำกระบอกนะฮะไป
แล้วคุณรู้ได้ไง
หมายถึงว่าไปบริจาคไปบริจาคเจอ
ฟังฟังคุณจิ๊บหน่อยแล้วกัน
ผู้ชายคนนี้มีจิตวิญญาณของ entertainer จริง ๆ แล้วก็ทุก movement ทุกการกระทำของเขาคือมันคือออกมาแบบ real จริง ๆ นี่คือตัวเขาเขาเป็นคนสนุกด้วยแบบจิตใต้สำนึกจริง ๆ ข้างในอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าสิ่งเหล่านี้เวลาความสุขที่เขาได้แสดงออก มันส่งมาให้พวกเราได้เห็น แล้วก็ทำให้พวกเราทุกคนบนเวทีเนี้ยวันนี้ยิ้มได้ เพลงที่เขาโชว์ คือเราด้วยน้ำเสียงหรือใด ๆ ก็ตาม แต่ด้วยรูปร่าง moment ทุกอย่างที่เขา reaction อ่ะมันทำให้เพลงทุกอย่างมันสนุกขึ้นมา มันทำให้สมมุติว่าเสียงเขามีความสามารถอยู่ ห้าสิบ เต็มร้อยเขาได้ ห้าสิบ แต่ด้วยลีลา entertain ทุกอย่างของเขาที่ปูพื้นมาทั้งหมด มันทำให้วันนี้เสียงเขาแล้วก็โชว์เมื่อกี้ที่เขาโชว์เราอะค่ะ ความรู้สึกที่จิ๊บได้รับอะมันคือ แปดสิบ เก้าสิบ เลย
องค์รวมองค์รวม
องค์รวมนะครับ รวมๆแล้วก็จะเป็นคะแนนแล้วก็แปลงเป็นเงินนะครับ เพราะนี่ก็คือเพลงแลกเงินนะฮะ ไปดูนะครับว่าคุณนันหรือว่าอนันต์ชัยชโยได้เท่าไหร่ครับกี่คะแนนครับ
โถลูก
โอ้ฮิปฮอปมากเลยอะ เดย์ครับเนี่ย
โอ้โหสามร้อยเก้าสิบห้าคูณยี่สิบ เจ็ดพันเก้า ครับ คุณอนันต์ชัยชโยครับ
มา
ไปไหน
โอ้โห
ไวมาก
ตังเขาให้ตังเขา
ไปไหน
ให้เขาไปคนเดียว
ไอ้ตังไม่เท่าไหร่หรอกจับมือเมียผมนั่งมองอยู่นู่น
อะไรนะ
เมียนั่งมองอยู่นั่น
โอ้เอานั่นเมียเหรอ
เสื้อขาวอ่ะ
อันนี้ที่ภรรยาเหรอคะ
ครับขโมยเงินไม่ว่าจะจูงมือผม
เออ
เป็นคนขี้หึงครับ
เมียเป็นคนขี้หึงเหรอ
ครับผม
เต้นไปหาเมียเต้นแล้วไปนั่งกับเมีย
เอาให้เขาเอาให้เขาเต้นไปหาเมีย
เต้นแล้วไปนั่งกับเต้นแล้วไปนั่งกับเมียตรงนั้นเลยนะ
แวนฟอร์มา
เต้นแล้วไปนั่งกับเมียเลยโอเคไปดนตรีเต้นเสร็จไปไหว้เมียแล้วตังค์เมีย